ตอนนี้กำลังวางแผน เพื่อจะ ไลฟ์สดครับตอนนี้ วันนี้รอรับน้องขาวสวยหมวยอึ๋ม จะมาส่งตอนประมาณบ่ายกว่าๆครับ ตอนนี้เตรียม เงินสดนะครับ มาจ่ายให้น้องขาวสวยหมวยอึ๋มครับ
ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็จะตั้งใจแล้วก็ลงมือทำนะคะ โดยที่ อย่างเดียวเท่านั้นนะคะขยันถูกที่ปีเดียวรวยค่ะ
แสดงความยินดีกับพี่ธเนศพี่กบด้วยนะคะ แล้วก็เป้าหมายของเราต้องมีอย่างนี้แน่นอนค่ะ
ก็ให้เห็นว่า ได้จริงนะฮะแล้วก็มีจริงเงินสดจริงรถจริงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ตามมาดูกันนะครับ
อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเข้ามาร่วมจอยโปรเจกต์นี้กับพวกเราดูนะคะ พวกเราก็มีโอกาสเป็นเจ้าของรถคันนี้เหมือนกันนะคะ ทำได้เราทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันมันเป็น Targa โฟร์ เอส ตัวพิเศษนะครับ อ่า เป็นออปชั่นเต็มครับ มีลิฟต์ยกหน้า
ที่ยก
มี rear axle steering เลี้ยวสี่ล้อ แล้วก็มี ออปชั่นข้างในค่อนข้างเต็ม เดี๋ยวรอดูที่รถก็ได้ครับ
ต้องมาขยันถูกที่ ปีเดียวรวย
แสดงความยินดีกับพี่ธเนศกับพี่กบนะครับ วันนี้ครับ เนี่ยครับ เพราะหนังสือเล่มนี้ครับ ขยันถูกที่ปีเดียวรวยครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้ขยันถูกที่ปีเดียวรวยครับ
เป็นร้อยล้าน
สมกับความตั้งใจทุ่มเทในการทำงานของเขาครับ ก็เหมาะสมแล้วครับที่จะได้รถคันนี้เป็นของขวัญ
เรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือเรื่อง mindset นะ
จากเจเนสครับ
เรื่องที่สอง